กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าของวันเสาร์เด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะอยู่อยู่ที่บ้านของบ่าวเบนพี่น้องบ้านแม่บ่าวเบน หลังจากบ้านทางหน้าก็จะเป็นบ้านของแม่ใหญ่เขียวนะพี่น้องเนาะ ห่างจากบ้านบ่าวเบนไปประมาณ ประมาณร้อยไปเมตรพี่น้องเอ้ย เป็นเหล่า นี่สิเป็นเฮือนของแม่บ่าวเบนพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเบน ตื่นขึ้นมาตอนก็บ่เช้าปานใดพี่น้อง สิตื่นมาลุกมานึ่งข้าวแล้วก็สิพาแม่ไปหาหมอพี่น้อง อยู่โรงหมอแก่งกอก เพราะว่าเพิ่นเมื่อยนะพี่น้องเพิ่น แล้วก็เลยสิพาเพิ่นไปหาหมอ อยู่โรงพยาบาลเกียงกอกแล้วก็ สิไปแวะอาเต้แม่ใหญ่เขียวพร้อมพี่น้อง แล้วก็ ฝาก ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเบนนะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกๆท่านแล้วก็ บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศและในประเทศพี่น้องบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวทุกๆจังหวัดในประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งโคราชทั้งอันขอนแก่นแถว สารคามเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเบนเนาะ พี่น้อง แล้วก็ บ่าวเบนก็สิทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย อาเต้แม่ใหญ่เขียวบ่าวเบนก็ไปถ่ายคือเก่านั่นแหละแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่มีเวลาพี่น้อง นั่นเด้อก็ได้ ก็ได้พบพ้อกับแม่ใหญ่เขียวอันน้องอาเต้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ซึ่งบ่าวเบนเป็นคนนำถ่าย หลังจากนั้นบ่าวเบนก็สิได้ไปดังไฟนึ่งข้าวพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ถ่านเนาะพี่น้อง ซึ่งแม่บ่าวเบนเป็นคนลงบ่าวเบนเป็นคนเอา เลื่อยเป็นคนเลื่อยเนาะพี่น้อง เผาถ่านเองเลยได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่าวเบน พอบ่ได้ซื้อ กระดังพื้นกับควันพี่น้อง แค่นี้แต่ดำในน้ำหน้าพื้นก็ดิ หลังจากนั้นบ่าวเบนก็สิได้ดังไฟพี่น้อง มีผู้ใดจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย มีน้องเวกอาบน้ำแต่เช้าเพิ่นก็ไปทำงานขายเครื่องนำแม่เขียวพี่น้อง น้องสาวหลาก็บ่ทันได้ตื่นซั่นดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ตื่นมื้อนี้ก็มีเวียกหน่อยหนึ่งบ่าวเบนก็ลงมาดังไฟนึ่งข้าวเองเลยมื้อนี้ พาแม่ไปแต่เช้าเพราะว่าพาพาแม่ไปแต่เช้าพี่น้องขอโทษเด้อที่ว่า คันไปสายบัด บ่ได้พี่น้อง เพราะว่า เขาบ่ให้กินข้าวก่อนไปตรวจพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ดังไฟแล้วแล้วก็ สิค้างหม้อนึ่งต่อเนาะพี่น้อง หลังจากที่บ่าวเบนดังไฟแล้วก็สิได้เสิร์ฟข้าวมาค้างพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่เสิร์ฟข้าวใส่หวดแล้วก็มานึ่งต่อเนาะพี่น้อง สถานที่นี่อาจสิรกนิดนึงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้ปัดได้เมี้ยนพี่น้องเอ้ยหากันตื่นลงมา พอนึ่งขึ้นอายแล้วก็สิ ไปช่วยพี่น้องช่วยแล้วก็สิไป เตรียมไปหาหมอแต่เช้าพี่น้อง
บอกได้ไป
หลังจากนั้นก็มาฮอด เมืองแก่งกอกเลยพี่น้องเอ้ย เป็นบ้านแก่งกอกที่บ่าวเบนพาแม่มาหาหมอเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็คือ ขับเข้าไปหา โรงหมอกับพี่น้องเอ้ย เส้นทางก็เป็นทางค่อนข้างสิยากแหน่พี่น้องแล้วก็บ่าวเบนก็บ่มีเวลาถ่าย แต่ว่าจับมือเดียวเนาะพี่น้องถ่ายซึ่ง ญาติพาแม่รถรถล้มก็ปานนั้นพี่น้องเอ้ยมาหินก้อนใหญ่พี่น้อง หินก้อนใหญ่ก้อนคุรุคุโรอยู่ ก็เลยขับรถบ่ได้ไวปานใดพี่น้อง ล้มมาบัดพาแม่เจ็บตื่มอีกพี่น้อง
อยากจะเมื่อไปถือเนาะ บ่ปูดอก
อย่าเว้าอย่าเว้า เขาก็บ่ทันได้สร้างเนาะ ก็เป็นทางไปคือบ่อนแหละ เป็นทางที่หมู่บ้านเขาเฮ็ดเองนะ เป็นเมืองเป็นเมืองใหญ่พอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นเมืองค่อนข้างใหญ่พอสมควร เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มีสายน้ำเนาะพี่น้อง ปูปลานาน้ำบ้านเพิ่นก็พอมีอยู่มีกินอยู่ เป็นจะเป็นตลาด ตลาดแก่งกอกพี่น้อง หลังจากนั้นก็มาฮอดโรงหมอแล้วพี่น้อง คลินิกของหลังจากที่มาฮอดแล้วแม่บ่าวเบนก็ได้ย่างเข้าไปพี่น้องย่างเข้าไป แต่ว่าบ่าวเบนสิบ่ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อย้านแต่ว่า
งามบ่ยัง
เจ้าของคลินิกเพิ่นบ่อนุญาตเนาะพี่น้อง
มานี่ลูก
บ่าวเบนสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ย สิถ่ายพอได้แต่ส่ำนี้แหละพี่น้อง จะได้ก็ถ้าติดตามกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อันหลังจากที่บ่าวเบนออกมาจากโรงหมอแล้วเนาะพี่น้องบ่าวเบนก็ผ่านมาเห็น เพิ่นทำนาปังอยู่พอดีพี่น้องเอ้ย ก็เลยถ่ายบ่าวเบนก็เลยแวะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดเบ็ดเป็นบางส่วนเนาะพี่น้องเป็นสายน้ำคำพี่น้องเอ้ย โอ้แถวแถวเขต เมืองอันอันจำพรเลยพี่น้อง เพิ่นทำนาปังแล้วก็นาปีพี่น้อง แต่ก็สิเป็นบางบุคคลพี่น้องบางบุคคลมีน้ำทั่วถึงมันก็สิเฮ็ดเพราะว่าน้ำมันไหลเป็น เป็นสายห้วยพี่น้องเป็นสายน้ำคำไหลตลอดแล้งตลอดฝนพี่น้อง นามันก็สิงามเลยพี่น้อง มันก็เป็นสายน้ำลำธารนะพี่น้องที่แบบว่าชาวบ้านเพิ่นตึงน้ำไว้พี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นตึงน้ำไว้แล้วก็ ไว้สูบมันชนะเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่า ท่านใดผู้ที่เขาใกล้ สายน้ำก็สิได้เฮ็ดให้ใส่เป็นสะพานเหล็กเด้อพี่น้องหรือว่าครัวเหล็กนั่นเองนะพี่น้องเนาะ แม่นสะพานที่เราผ่านตอนผ่านพอดีบ่าวเบนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย คือว่านั่นแหละพี่น้องพอดีบ่าวเบนเผา เผาก็บ่แม่นพี่น้องยันบ่ทัน เวลากับที่ว่าบ่าวเบนนั่น พาแม่ไปหาหมอพี่น้อง ส่วนทางด้านนั้นก็สิเป็นไร่นาพี่น้อง เป็นไร่นาแล้วก็เป็น เขาเฮ็ดก็บ่หลายพี่น้อง เป็นบางเจ้า หลังจากนั้น ก็สิได้ บ่าวเบนสิได้กลับเมือพี่น้อง กลับเมือแวะหาอาติแม่ใหญ่เขียวเลยพี่น้อง สิได้ก็ไปรอรับชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นบ่าวเบนก็มาฮอดมาแวะเนาะพี่น้องมาแวะคืนบ้านเมียน้องชายพี่น้องเอ้ย มาหาหลานสาว มันก็เป็นหานของน้องชายพี่น้องเพิ่นก็ไปทำงานพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ให้ให้หัวให้
อืม หลานสาวพี่น้องมาแล้วหลานสาวสบายดีป่ะลุงรู้ฮะ
อ่ะสบายดีเลยนะสบายดีด้วย
อ้าวให้พ่อไอ้นางเบิ่งได้นี่นะ แต่รุ่นพ่อไอ้นางเขาเบิ่ง
เลย อันนั้นพอว่าจ้องเบิ่งเลยว่าเรื่องอ่ะอ่ะหมอย
ขึ้นมานั่งขึ้นมานั่งกันไหม
ไอ้มาลงมา
มานั่งมานั่ง
อะไรนะ
เป็นลูกของน้องชายพี่น้อง
เขาบ่ให้จับเขาบ่จับบอกเลย ไอ้ปึกซึกอยู่ล่ะ
แม่ตีน
พ่อเขาเบิ่งได้นี่
ให้พ่อลูกล่ะพ่อเบิ่งอยู่นะหัน อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะเอาละอ่ะเฮ็ดได้เฮ็ดได้ฮะเฮ็ดได้ยากินหมากหนึ่ง อีร้อยแม่ยากินไหนร้อยอยากน้ำเด้
โอ้
อย่าดื้ออย่าดื้อหิมะมีขี้มูกย่อยเห็นไหมแม่
สบายดีพี่น้อง เออมาหอเรือนลูกไผ่เลยนี่ ร้านค้าเพิ่น บนเทือนเพิ่นแท้กับคุณอยู่นอกบ้านพุ่นแหละ
เดี๋ยวสิไปถ่ายเฮือนน้องชายให้เพิ่นเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
สิไปถ่ายเฮือนน้องชายลูกชายเอก
หลังจากที่บ่าวเบนมาฮอด ห้านแม่ใหญ่เขียวแล้วนะพี่น้องหลังจากมาแม่บ่าวเบนพาแม่มาแต่หาหมอพี่น้องก็มาแวะแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย อาเตแม่ใหญ่เขียวผู้อาเตสิอยู่หรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาลองเบิ่งลองซุบนำกันพี่น้อง โอ้ยเปิดพัดลมดังวือคือเก่าอีกแล้วมัน อ่าอาเตแม่ใหญ่
สวัสดีพี่น้อง
ครับสบายดีพี่น้องกับพี่ซีทุกท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศอยู่ดีแม่ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่ส้มส่องมันบ่าวเบนหรือว่าแม่ใหญ่เขียวอา
เลย
จ้า
ติคือเก่าคือหลังพี่น้องเนาะอยู่ดีแม่อยู่เย็นเป็นสุขพี่น้องเอ้ยพ่อพ่อแม่ใหญ่เขียวอีแหละตัวจริงนะพี่น้องเอ้ย ตัวจริงเสียงสดโลดพี่น้องเอ้ยตะกี้น่ะยินแต่เสียงเนาะส่วนหลายต้นโตคนน่ะบ่เห็นว่าซะซะมีแต่เสียงแม่ใหญ่เขียวบาดนี้ห่วย
นี่แต่เสียงพี่น้อง แม่น
โตจริงๆเสียงสดๆโลดพี่น้องเอ้ย ร้านทรายมากค่ะพอดีพี่น้องเอ้ยแม่ยายเขียวอย่าถามข่าวถามข่าว ป้านะพาป้าไปกวดนะเป็นได้ไดลูก
ก็ปกติก็ความดันก็บ่มีท้องแต่ว่าเมื่อยแต่ว่าเพิ่นให้กินน้ำหลายๆเพิ่นว่า
โอ้เรามากินน้ำยาเรา
เพิ่นบ่มักกินน้ำ
คนบ่มักกินน้ำเนาะ
มากินน้ำพี่น้อง
แม่น
คนบ่มักกินน้ำของแม่นี่แหละ
กินน้ำหลายๆ
ของแนวเพิ่นเมื่อยเด้
เฮาน่ะเบิดมื้อก็บ่อยากน้ำเออปกติเบิดว่าซะซะ
กับ
ปกติ
กับโรคคนรุมเร้าหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
เออ อืมๆ
แม่น
คนเฒ่าเลย
บ่บอกว่าหวานก็บ่ได้ขึ้นบ่ลูก
บ่เลย
นี่ไปเป็นได้จะว่าเมื่อยลูก
โอ้ยสาธุ
เมื่อยนี่
มาสร้างว่าแท้
บ่ได้กินน้ำดุ
หนึ่งบ่ได้กินน้ำสองบ่ได้กินข้าวบ่จ้าจะเมื่อยลูกเอ้ย
มื้อละ แม่นครับเรานอนบ่เต็มอิ่มปานใดหั้นนะเรานอนบ่ค่อยหลับ
เออ หาเอานั่งหาเอาจะได้ยังก็หาเอา
แม่น้องอีดาไปขายเครื่องกันเด้อพี่น้อง
อืม
เออแน่ยังก็ถือว่าปกติบ่ลูก
โดย
แน่ปกติกะเนาะมีแต่พยายามป้านั่นหนึ่งกินน้ำละลายแน่
บอกเพิ่นอยู่
สองพยายามกินข้าว ตัวสามนั่นอยู่อยู่หิวนอน
โดย
ก็มันนี่นั่นเจ้าเป็นพยาธิแล้วเนาะพยาธิแล้วผัดไปหิวนอนอยู่หันอยู่นี่เฮามาเฮาเฒ่ามาต้องรักษาสุขภาพเฮาได้หลานเอ้ย
โดย แม่นแล้ว
ถ้าเฮาบ่รักษาสุขภาพเฮาเฮาบ่ได้ได้เฮาช่วยตัวเองได้หลานเอ้ย
แม่นแม่นอาแม่น
ของมันนี่นะ ต้นต้นสวยต้นเลยแหละเพื่อสุขภาพเฮาได้เฮาแก่โตไปแหละ
ของเพิ่นบ่ค่อยพักผ่อนเด้
เจ้าหน่อยผัด ยังอยู่ไสกับสมมุติว่าแม่นอยู่สาธุเนาะคุณพระเจ้าก็ดีบ่ทุกอย่างว่าซะซะเพิ่นก็คุ้มครองบ่ทุกอย่างเจ้าไปหิวอยู่หิวนอนอืม พยาธิก็ขึ้นคือกัน อืมอันแม่ใหญ่เขียวบ่เว้าหยังหลายเนาะแม่ใหญ่เขียวเว้าแม่ใหญ่เขียวเองอันนี้นะแม่ใหญ่เขียวก็อยู่ในศีลธรรมคือกันไปโปรดโลกโปรดหยังแม่ใหญ่เขียวหิวนอนนี่โอ้ยแม่ใหญ่เขียวเมื่อยเพลียพี่น้องเอ้ย เมื่อยเพลียอะไรสกส่งลงเป็นโลโลเลเลเป็นอย่างคือสติสตังก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยว่าจะซะ แล้วเฮาก็ต้องมันพักผ่อนมันเพียงพอหลานเอ้ยเฮาเฒ่าแล้ว
โดยโดย
อืมแม่ถ้าเป็นเพิ่นก็ลื่นแม่ใหญ่เขียวปีนึงก็บ่ได้ลื่นหลายดอกพี่น้องเอ้ย มันเป็นพยาธิเบาหวานนำเนาะ ก็คือว่าเบาหวานโรคประจำตัวแล้ว บานประกวดกับบานนี่มักคลังเพิ่นตะกี้ก็ก็มีแม่นตะบ่ะ
แม่นแม่น
อืมมีมักคลังแน่ อืม มันหลายอันหลายอย่างเสะซ้อนกันพี่น้องเอ้ย มากะเฮาจะแก่โตไปแล้วกะ เจ้าผัดไปหันไปนี่อยู่เรื่อยๆบานนี่เมื่อยเพลียผัดความอยู่ความกินกะกินบ่สมบูรณ์กะแม่นว่าซะซะ
โดย
อืม
บางเทื่อก็เรานอน
อืม
นอนแต่หัวค่ำอยู่แปดเก้าโมงเราตื่นแล้วบางเทื่อก็ไปนอนตีสี่ตีห้าบัดนี้เรานอนบ่อยากหลับ
เอ อเออ เราหิวนอนตัวหิวนอนนั่นแหละอืม
แม่น
อย่ามาเพิ่นพักผ่อนเพียงพอเด้อหลานเด้อ
โดยโดย
อืมนะครับเพียงเพียงพอซะ
หลังจากนั้นก็สิขอบทเก็บเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามารับมาชมช่องบ่าวเบ็นและแม่ใหญ่เขียวคือเก่าแหละพี่น้อง
ขอบใจละลายเด้อพี่น้องเด้อที่มาส้มซ่องอันอาเต้บ่าวเบนแม่ใหญ่เขียวคือเก่าเหมือน เดิมพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสู้สุขภาพแข็งแรงมันยืนรุ่งเรืองทุกทุกท่านพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบาย